มาครับ มากินทุเรียนกบชายน้ำกัน นี่ครับ จริงเหนียวครับ แล้วก็หวานมัน สุดยอดมาก ตอนนี้เราเริ่มเปิดจองทุเรียนแล้วนะครับ ถ้าใครสนใจก็ ทักมาได้ที่เพจสวนตาก้านหรือว่าในไลน์นะครับ แกะกันครับ ตามสเต็ปเราก็จะตัดขั้วไปก่อน นี่ขั้วดำแก่มาก นี่ครับเราก็จะดูเห็นไหมครับ พันธุ์นี้จะเห็น ร่องกลางพูหรือเขาเรียกว่าสาแหลกเนี่ย ชัดเจน เราก็จะกรีดตามสาแหลก พันธุ์นี้ในลูกใหญ่เราจะจิ้มแล้วก็พลิกไม่ได้เลย เราจะเฉือนนี้ก่อน นะครับ นี่เฉือนไปก่อนนิดนึง ฝั่งตรงข้ามก็เฉือนนิดนึง โอเค มาเจอกันที่ก้นครับ แล้วก็ พลิกนี้เลย จิ้มเข้าไปที่ไส้นิดนึง แล้วก็แหวกนี้ อ๋อ นี่ดูสี สีสวยครับ นี่ครับ คือกบชายน้ำเนี่ยเขาจะไม่ได้เด่นเรื่องเม็ดเล็กนะ เม็ดจะถือว่าค่อนข้างใหญ่ระดับหนึ่งเลย นะครับ แต่จุดเด่นของเขาเหมือนกันก็คือรสชาติจัดจ้าน แล้วก็ กลิ่นหอมครับ